สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการ
You Ride We Share ค่ะ ทุกวันพุธ1 ทุ่มตรงที่ช่อง Rider Channel ค่ะ
ครับ จากสัปดาห์ก่อนนะครับ ที่เราบอกว่าทาง Yamaha เนี่ยได้เปิดกว้างนะครับ ให้กับเพื่อนๆที่สนใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรม You Ride We Share นะครับ ส่งคลิปและภาพนะครับ หรือเป็นอัลบั้มภาพนะครับ โดยที่ไม่จำกัด CC ไม่จำกัดค่ายนะครับ ขอแค่ชอบท่องเที่ยวด้วย 2 ล้อเป็นชาวมอเตอร์ไซค์เหมือนกันเนี่ยส่งเข้ามาที่รายการนะครับผม
ค่ะ และแน่นอนนะคะสำหรับทุกคนที่ส่งมาค่ะ ทาง Yamaha เองก็มีของรางวัลเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็ยังได้รับสติกเกอร์จากทางเราด้วยนะคะ
ครับแล้วคลิปหรือภาพที่ได้ถูกคัดเลือกนะครับ มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูทางรายการนะครับ ก็จะยังมีเสื้อนะครับผมจากทาง
เสื้อยืด
Yamaha นะครับเป็นที่ระลึกมอบกลับไปให้ด้วยอีกด้วยนะครับ
ค่ะ
สัปดาห์นี้เรามีอะไรกันบ้างครับน้องแนท
สัปดาห์นี้ค่ะ เราจะพาทั้งขึ้นเหนือแล้วก็ล่องใต้เลยทีเดียวค่ะ
ครับผมโดยที่สัปดาห์นี้นะครับเรามีเลือกมา 2 คลิปนะครับแล้วก็ 2 อัลบั้มรูปภาพนะครับผมโดยที่เรามาดูกันที่คลิปแรกเลยครับ
อัลบั้ม
เป็นวิดีโอคลิปจากคุณ PJ Double Pat นะครับเป็นเส้นทางลงใต้ต้องบอกว่าคลิปเนี้ยเขาบรรยายมาว่าเป็นครั้งแรกของเขาเลยนะครับ ที่ขับรถไกลสุดแล้วในชีวิตนะครับ ไปกับเพื่อนซี้อีกหนึ่งคนครับผมเชิญชมคลิปกันครับ มีให้เห็นได้บ่อยมากนะครับเกือบทุกวันเลยนะฮะ
ใช่ต้องที่อายเวงค่ะ
ใช่ โอเค ก็ขอบคุณมากนะครับ
ใช่
คลิปจากคุณ
PJ Double Pat
PJ Double Pat นะครับผมกับเส้นทางนะครับภาคใต้ต้องบอกว่าไปมาครบเลยเนาะ
ไปหลายจังหวัดมาก
ที่เห็นเนี่ยพังงาสุราษฎร์ภูเก็ตนครนะครับเบตงนะครับโห
นคร เบตง สงขลาโอ
คุ้ม้มากๆแล้วว่าทริปเดียวทั้งทะเลหมอก
ทะเลหมอกวัดธรรมชาติถนนสวยๆเต็มไปหมดเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ลองมาดูอย่างเมื่อกี้ฮะในคลิปนะครับขอภาพ อย่างตรงนี้ทะเลหมอกที่ไอเวงเนี่ยเป็นสกายวอล์กอันนี้เขาเพิ่งทำเสร็จมาได้ไม่กี่ปีนะครับอันนี้ก็สวยมากแต่ถ้าใครมีเวลานะครับน้องแนท
อายเวง แนะนำให้ไปขึ้นที่คูนงสิริปัตค่ะเป็นการเดินเขาไม่ไกลแต่ว่า ไปนอนค้างหนึ่งคืนจะตื่นเช้ามานะคะจะได้เห็นทะเลหมอกของไอเยเวงเนี่ยแบบ360องศาเลยอะ
ต้องบอกว่าทะเลหมอกเนี่ยบางทีเราไปนะฮะต้องมานั่งลุ้นนะว่าเช้าจะเห็นไม่เห็นแต่สมมติว่าที่ไอเวงเนี่ยหรือที่คุณลุงศิริปัตถ้าใครมีเวลาแล้วได้เดินขึ้นนะฮะ มันจะเห็นได้เกือบทุกวันเลยนะครับแล้ว
ไม่ต้องลุ้นเลยอะ
เป็นทะเลหมอกที่แบบ360องศาเห็นรอบตัวนะครับไปที่นั่นนะฮะถามหาไกด์ชื่อแบเฮงได้เลยนะครับก็เป็นไกด์ท้องถิ่นที่ดูแลได้ดีมากแล้วก็ประทับใจเรามาก
ใช่ค่ะ ใช่ เป็นคนนำทางขึ้นคูนงสิริปัต
ใช่ ไปอยู่นั่นหนึ่งคืนเขาจะพักมีหุงข้าวกระบอกไม้ไผ่ให้เรากินเนอะแล้วก็ทำอาหารให้น่ารักมากครับผมภาพต่อไปเมื่อกี้ที่ดูมี
ใช่ ใช่ ที่น่าสนใจเสม็ดนางชี
เสม็ดนางชีอันนี้ ถ้าคุณไปยืนในตอนเช้าหรือตอนเย็นนะครับ ข้างหน้าเนี่ยถ้าทัศนวิสัยดีๆเนี่ย มันจะเห็นเกาะเหมือนเป็นร้อยๆเกาะอยู่ข้างหน้านะครับต่อหน้าเป็นภาพที่เรียกว่า เป็น stunning shot เลย
ใช
ถ้าใครมีโอกาสต้องไปเนี่ย
่
จอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ข้างล่างนะครับแล้วเขามี 4 wheel เนี่ยพาขึ้นไปทางขึ้นค่อนข้างชันแต่ถ้าเกิดว่า ถ้ารถเล็กหรือสาย enduro จะขี่ขึ้นไปเนี่ย
สบาย
ก็พอได้แต่ตอนนั้นเราไปกันเทเนเล่เนี่ยขึ้นไม่ไหวเหมือนกันเสม็ดนางชีก็จอดไว้ข้างล่างแล้วเขามีรถบริการฮะเป็น 4 wheel สวยมากครับเสม็ดนางชีถ้าใครมีโอกาสที่พังงานะครับ
<laughs> ค่ะ
ต่อไปเป็นที่
อ่า
อันนี้ต้องบอกเลยว่ามัสยิดกลางสงขลาเนี่ยเราเคยเห็นแต่ในภาพ ตอนเราไปเรามีโอกาสได้ไปแค่มัสยิดที่ปัตตานี
ใช่ มัสยิดกลางปัตตานีแต่
ตอนนั้นเราก็ว่าสวยแล้วแต่ที่นี่ดูใหญ่มากนะ
สงขลายังไม่เคยไป เออ
ดู ทะเลสวยมากๆเลยครับ
ต้องไปสักครั้งหนึ่งเนาะ
มีโอกาสขอตามรอยนะครับผม และอีกที่หนึ่ง
ที่นี่ที่นี่จริงๆนะแอบปักหมุดไว้เหมือนกันว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากจะไป
ยังไม่ได้มีโอกาสไปสักทีเลย
ใช่ที่นี่คือซุ้มประตูพุทธวดีนะคะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นเหมือนการไปสัมผัสสวรรค์เก้ายอด ยิ่งถ้าไปตอนช่วงเช้าที่มีแสงแดดส่องมาตอนเช้าเนี่ยมันจะเหมือนเราแบบได้รับแสงสวรรค์น่ะเออ
อืม อืม อืม
ก็จะแบบว่าสวยบรรยากาศแบบเหมือนบาหลีนิดๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอเค อันนี้ต้องขอตามรอยนะครับคุณ PJ Double Pat นะครับเส้นนี้ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปแรกนะครับผม ดูแล้ว
มีหลายที่เลยให้อยากไป
เขาภาษา แว้นเขาเรียกเส้นคันเร่งเลยเนี่ย <laughs> นะครับก็ยาวออกไปเลยนะครับอันต่อมาครับผมเป็นอัลบั้ม
ภาพ
รูปภาพนะครับผมจากคุณชัยยาสุพีนะครับคุณชัยยาสุพีเป็นการเดินทางจากเส้นขนอมนครศรีธรรมราชไปที่อ่าวนางกระบี่นะครับต้องบอกว่า คุณชัยยาเนี่ยเขาบรรยายอย่างนี้ว่าทริปนี้เป็นทริปที่ไกลที่สุดของเขาละ200กว่ากิโลซะนะครับโดยที่เขาก็ไปกับเพื่อนๆเขาเนี่ยแหละเขาจะไปงาน Bike Week นะฮะที่กระบี่โดยมันปกติเนี่ยรถซื้อมาก็ขับอยู่แค่แถวบ้านในซอยนะเนี่ยเขาก็เดินทางนะครับจากขนอมนะครับไปกระบี่ก็รถมีทั้ง
ไบวีค
cruiser ดู naked นะฮะก็ไปด้วยกันได้นะครับผม
อืม
นะฮะอันนี้เส้นทางใต้ ดูแล้วคิดถึงจริงๆนะฮะถนนกว้างๆ
ใช
ตรงๆยาวๆนะครับผมเป็นระหว่างแล้วช่วงเส้นกระบี่เส้นนครศรีธรรมราชเนี่ยมีหลายเส้นที่สวยมากๆครับธรรมชาติครับเป็นเอกลักษณ์เขาเลย
่ อืม
อันนี้ก็น่าจะเป็นทะเลที่ไหนสักแห่ง
น่าจะถึงกระบี่แล้วเนาะ
<laughs> แต่ไม่มีคำบรรยายมาให้เราเราก็เลยไม่รู้เหมือนกันฮะเพื่อนๆที่ส่งภาพเข้ามานะครับช่วยรบกวนบรรยายให้ผมนิดนึงให้เรานิดนึงว่าตรงนี้มันที่ไหนแล้วก็มีความประทับใจอย่างไรนะฮะ
ใช่อันนี้ที่อ่าวนางแล้ว
อันนี้ก็มาถึงกระบี่ครับผมก็เป็นมิตรภาพนะครับของกลุ่มที่คุณชัยยาเขาประทับใจว่าเป็นการขี่ไกลที่สุดของเขาแล้วก็ขี่กับเพื่อนและครั้งแรกก็เจอเนี่ย
ถึงอ่าวนาง สภาพอากาศเนอะ
รับน้องนะฮะคนออกทริปครั้งแรกเนี่ยทั้งฝนทั้งพายุทั้งอะไรต่างๆก็รับน้องไปแต่เขาก็ประทับใจมีความสุขมากถ้าใครที่เคยออกทริปครั้งแรกๆเนี่ยอยากให้นึกย้อนถึงอารมณ์เราช่วงแรกๆนะมันมีความสุขไปหมดอะจะขี่ใกล้ขี่ไกลขอแค่ได้ออกไปก็มีความสุขแล้วใช่แล้วครับผมก็ขอบคุณนะครับเป็นอัลบั้มรูปภาพจากคุณชัยยาสุพีนะครับจากกลุ่ม
ก็ยังดี
สเตคอนไบเกอร์นะครับผมโดยประมาณครับ
ไบเกอร์ ใช่ จริงๆอย่างเส้นที่ขนอมอย่างเงี้ยเราไปเราก็ติดใจนะมีโอกาสก็อยากไปอีก
อย่างไอ้ตรงอะไรนะ
ถนนพลายดำ
พลายดำใช่ไหมครับจุดทางขึ้นไปแล้วก็ขนอมนี่
ใช่
เงียบสงบดีนะฮะโดยประมาณตอนหลัง
อาหารก็อร่อย
มากๆอาหารใต้อร่อยมากแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างเรียกว่าคึกคักกันนะครับเพราะว่าคนก็
ใช่ ฮอตฮิต
ไปไหว้ไอ้ไข่ไอ้ไข่ไอ้ไข่นะครับเด็ก
ใช่ เราเองก็แอบไปไหว้มา
เด็กใช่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 แต่ถ้ามีโอกาสครับถ้ามีโอกาสขับรถไปได้ขี่รถไปได้นะครับ ขนอมนครศรีธรรมราชเป็นสีชนเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยถ้ามีโอกาสนะครับผ่ม
อ๋อ ใช ใช่
สวยงามมากครับเอาละครับ ที่ต่อไปไปที่ไหนครับน้องนัท
ที่ต่อไปเราพาขึ้นเหนือค่ะไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงดาวกันดีกว่า
อืม เป็นคลิปวิดีโอนะครับจากคุณนายนายนะครับเป็นเชียงใหม่เชียงดาวสวนสนแม่แตงครับผมไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยครับผม คลิปนี้
ว้าว ล่องแก่ง
ไปล่องแก่งทางเหนือครับ โอ้น้ำค่อนข้างเชี่ยวเลย
อันนี้น่าจะลำน้ำแตงค่ะเขาบอกว่าผ่านแก่งกึ๊ดเป็นแก่งหินที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
อื มนี่อยู่ที่ไหนครับน้องนัท
อยู่ที่เชียงใหม่อะค่ะอำเภอแม่แตง
เชียงใหม่นะ โอ้น่าสนุกมาก
ล่องแก่งต้องไปกับเพื่อนเยอะๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่ล่องแก่งต้องไปกับเพื่อน
จะมัน
เคยไปกันแค่สองคนนี่เหงาเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีเจ้าที่ก็ช่วยใช่โอ้นี่เส้นขี่เหนืออ่า
วงเหวงเลย
อันนี้ไปเป็นกลุ่มเพื่อนนะครับ แม่รถสีธีมเดียวกันเลย โอ้นี่ก็ถ่ายสวยมากครับมีการใช้
อืม
high speed นะครับ
อันนี้น่าจะสวนสนแม่แตงใช่
สวนสนนะใช่ มาก
บรรยากาศสวนสนเนอะยิ่งถ้าแดดส่องผ่านมันแบบ
อืม หน้าหนาวเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับสวนสนเนี่ย
สวย อันนี้ที่พักคุณนายนายเขาบอกว่าเขาไปพักที่
อ๋อ
The River Flow Camping นะคะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เหมือนกัน
อืม โอ้น่ารักมากครับที่พักมีอ่างติดลำน้ำโอ้โหชิลมาก
โอ้ ดูชิลมากเลย
รู้สึกว่าล่องแก่งก็เป็นหนึ่งในแพ็กเกจของที่ที่พักนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมโอ้สวยมาก
นอกจากล่องแก่งเขาก็ยังมีกิจกรรมอื่นด้วยอย่างเช่นแบบดูช้างอะไรเงี้ย
อืม
เนี่ย
อ่า
ให้อาหารช้าง
ถ่ายสวยมากครับ เรียกว่าสองคลิปที่ส่งมาถ่ายดีกว่าเราหมดเลย
<laughs> นั่นน่ะสิตายละ
โอ้โหทะเลดาวสวยมากครับ
อืมทะเลดาว
นี่สวยมากๆเลยครับ
อืม
โอเค
โอเค
ก็เป็นคลิปจากคุณนายนายนะครับต้องบอกว่าสวยมากไปกับกลุ่มเพื่อนนะไม่แน่ใจว่าไปเช่ารถที่นู่นหรือว่าขี่รถไปกันเองนะฮะโดยประมาณแต่ว่าสวยมากครับ
นายนาย ใช่ ใช่บรรยากาศดีมากทั้งกลางวันกลางคืน
เออ อืม แต่เมื่อกี้พูดถึงเชียงดาวแล้วเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเชียงดาวคนชอบนึกถึงว่าจะไปขึ้นเดินเดินเขาใช่ไหมดอยหลวงเชียงดาวจริงๆเชียงดาวก็มีที่ให้เที่ยวเยอะมากเลยนะครับ
ดอยหลวงเชียงดาว ใช่จริงๆถ้าไปมีโอกาสไปเชียงดาวอะค่ะถ้าใครไม่สะดวกที่จะเดินขึ้นเขาอะไรเงี้ยไปนอนโฮมสเตย์ก็ได้เนอะถ้าไปนอนโฮมสเตย์เนี่ยแนะนำที่บ้านนาเราใหม่ก็
ครับผม อืม อืม อืม
จะเห็น วิวดอยหลวงเชียงดาวเนี่ยทั้งดอยเลย
เรียกว่า ปิ้งหมูกระทะยามเย็นอากาศเย็นๆนะแล้วข้างหลังเนี่ยเป็นวิวเชียงดาวเป็นเขาดอ่ยหลวงเชียงดาวสวยมากๆครับอลังการมากเรามีโอกาสได้ไปครั้งหนึ่งก็ประทับใจมากๆแล้วก็
ใช ใช่
เส้นนั้นที่ไปเนี่ยถนนก็สวยนะครับป่าไม้สมบูรณ์สวยมากๆและที่พลาดไม่ได้คืออะไรนะ
ใช่ อ๋อ
วัด
ถนนเป็นเส้นทางชนบทเชียงใหม่ค่ะคือสำหรับใครที่แบบชอบถนนสวยๆอยากขี่ถนนสวยๆเนี่ยจะเป็นทางเข้าวัดถ้ำเชียงดาวแต่ว่า
อืม อืม
จะเป็นเส้นชนบท3024เส้นนี้เนี่ยก็ฮอตฮิตขึ้นมาเหมือนกันก็เป็นไฮไลท์ที่ใครขับรถผ่านไปเนี่ยต้องแวะจอดถ่ายภาพเพราะว่าเป็นถนนที่สวยมากค่ะ
ครับผม ใช่ใช่ ครับ ทางชนบทเชียงใหม่ 3024 นะครับ อีกเส้นหนึ่งที่ชาวสองล้อไม่ควรพลาดครับผม ถ้ามีโอกาสลองไปดูครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณคลิปวิดีโอจากคุณนายนาย
ไหนๆค่ะ
มากๆนะครับผม เอาละครับ มาถึงอัลบั้มภาพสุดท้ายนะครับ ส่งมาจากคุณกุ้งกฤษดานะครับ คุณกุ้งเนี่ย เขาส่งมาภาพไม่เยอะหรอก แต่เขาบรรยายได้สนุกมากเลย ผมนั่งอ่านเนี่ยเขาเขียนเป็นเรื่องเป็นราวเลยชอบมากเลยคือกุ้งเนี่ยแกตั้งใจ
ใช่
แกก็ขี่นะจากกรุงเทพไปเบตง คือเป็นทริปที่ตอนแรกเขาวางแผนเขาจะไปตรังใช่ไหม
ใช่เขาจะไปตรังไปสิชล
ไปตรัง ไปสีชนแล้วปรากฏตอนนั้นเขาไปช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาแล้วปรากฏมีเรื่องโควิดระบาด
ระบาดอีกรอบพอดี
เขาก็เลยเบนเข็มเลยจากตรังไปเบตงเลยแล้วกันกลับไปภาพก่อนหน้านี้ครับผม ภาพเมื่อกี้เนี่ยภาพแรกเป็นภาพที่เขาออกเดินทางนะฮะจากสมุทรสาคร ตอน 6 โมงเย็นของวันที่ 11 นะฮะเขาก็มาที่ปั๊มเนี่ยแหละเตรียมพร้อมออกเดินทางนะฮะไปลุยคันเดียวเลยฮะไม่ต้องมีเพื่อนแล้วนะครับ
พี่เขามีสติกเกอร์เพจเราด้วยนะ
<laughs> ขอบคุณมากนะครับผม ต่อมาครับผม เขาขี่คันเดียวยาวมาก 6 โมงเย็นนะครับไปถึงตรังในประมาณตี 3กว่ากับตี 3เขาไปนอนที่จุดบริการประชาชนนะครับไปขอก็พัก เอาเก้าอี้เนี่ยมาต่อๆกันนอนก็น่ารักดีนะครับจริงๆจุดให้บริการประชาชนเนี่ยเพื่อนๆหลายคนไม่รู้นะฮะ เราง่วงเราเพลียนะเวลาเราขี่รถเนี่ยบางทีเขามีกาแฟมีห้องน้ำไปเข้าได้นะครับพักได้นะครับเป็นจุดบริการที่ให้ประชาชนอยู่แล้วถ้ามีโอกาสลองดูถ้าขับขี่แล้วรู้สึกเหนื่อยอะไรต่างๆ
ง่วงเหนื่อย
ผมเองก็เคยไปใช้บริการขอกาแฟพี่เขาเหมือนกันนะฮะที่จุดนี้ตอนไม่ไหวเหมือนกันนะฮะต่อมาครับ ก็ด้วยความที่เขาไปถึงตรงนั้นเขาก็นอนอยู่ที่นั่นเช้าแกก็เข้ามาที่ตัวเมืองนะฮะมากินมื้อเช้านะคุณกุ้ง เมื่อมาถึงตรังมื้อเช้าที่พลาดไม่ได้ก็คือหมูย่างเมืองตรังครับและติ่มซำจานนี้เนี่ยคุณกุ้งเขาบอกว่า60 บาทเท่านั้นแล้ว
ถูกมาก
หมูย่างเมืองตรังนี่มันต่างกับที่อื่นยังไงครับน้องนัท
เขาบอกว่ามันจะกรอบนอกนุ่มในค่ะและที่สำคัญคือต้องไม่มีน้ำจิ้มถ้ามีน้ำจิ้มมาคู่กับหมูย่างเนี่ยแปลว่าไม่ใช่เมืองตรังของแท้
<laughs> ไม่ถึงยังมาไม่ถึง
ยังมาไม่ถึง
เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆไปทานหมูย่างที่เมืองตรังนะครับอย่าไปจิ้มน้ำจิ้มนะครับเดี๋ยว
เขาจะไม่มีให้อยู่แล้ว
เอาไม่มีให้อยู่แล้วนะไปแล้วขอน้ำจิ้มได้ไหมไม่ควรนะ
ไม่ควรนะ <laughs> มันไม่ original อ่ะ
<laughs> ครับถือว่าไปชิมรสชาติแท้ๆของเขานะฮะแล้วก็ติ่มซำนี่ก็คือคุณกุ้งแกก็ยังเที่ยวต่อเพราะว่าแกเข้าโรงแรมไม่ได้เพราะโรงแรมต้องเช็คอินบ่ายเช้าแกก็เลยมากิน อาหารเช้าหลังจากนั้น แกก็ไปขี่เที่ยวในเมืองนะครับที่แกส่งภาพมาให้อันนี้เขาก็เรียกว่าพวก street art นะฮะเป็นเดี๋ยวนี้มีเยอะนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นผนังถ้ำมรกตนะฮะที่ในตัวเมืองตรังนะฮะก็เป็นจุดถ่ายรูปนะฮะ
ผนังถ้ำมรกต
street art นะครับและแกเข้าโรงแรมของแกที่พักเนี่ย ที่อยู่ใกล้ๆรอบวงเวียนพยูนเนี่ยชื่อโรงแรม
A local something
a local something เป็นโฮสเทลน่ารักมากฮะโฮสเทลเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีเยอะนะครับโฮสเทลมันจะคล้ายเหมือนหอพักนะครับโดยมันเราเข้าไปบางทีเราเจอมี roommate มีเพื่อนบางที่เขาก็แยกชายหญิงนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องความสะอาดความปลอดภัยเนี่ยมีเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบความเร่งด่วนหรือว่าขอแค่นอนพักอาบน้ำแล้วเดินทางเลยเนี่ยแล้วงบประมาณไม่เยอะเนี่ยโฮสเทลเนี่ยมันจะอยู่แค่ประมาณ 200-300 400-500แล้วบางที่ก็มีแอร์มีห้องน้ำอะไรเงี้ยครบถ้วนเหมือนกันนะครับก็
ใช่ อืม ใช่ ใช่มันคล่องตัวเหมือนกันนะสำหรับคนที่เดินทางคนเดียวอย่างเงี้ย
ถ้าลุยเดี่ยวหรือไปกับเพื่อนผู้ชายล้วนๆอะไรเงี้ยจริงเพื่อนผู้หญิงก็ไปได้นะครับเดี๋ยวนี้แล้วก็เวลาโอกาสที่เราไปพักโฮสเทลเนี่ยมีโอกาสได้เจอเพื่อนใหม่หรือนักเที่ยวต่างชาติเนี่ยพวก backpacker เนี่ยก็เป็นที่นิยมมากพวกโฮสเทลนะครับ
ค่ะ
อันนี้คุณกุ้งแกก็ไปนอนโฮสเทลเสร็จ เช้ามาแกก็เดินทางต่อนะครับ มุ่งหน้าสู่ใต้นะครับวันนี้ก็มาสักการะที่วัดช้างให้นะครับที่ปัตตานีต้องบอกว่าวัดนี้ก็เป็นหนึ่งในวัดที่ได้รับความ นับถือนะครับแล้วก็ศรัทธา
ใช่
หลวงพ่อทวดนะครับที่นี่ ผมเองก็เคยไปไหว้ที่นี่เหมือนกันนะครับก็จากที่วัดช้างให้หลังจากนั้นเขาก็เดินทางต่อนะครับ ตาม GPS นะครับใช้ทางหลวงหมายเลข4นะครับ เข้าพัทลุงผ่านสงขลาหาดใหญ่นะครับ ถนนเส้นนี้ต้องบอกว่า มันจะเหมือนเราวิ่งบนทางหลวงนะครับถ้าใครเคยไปวิ่งทางหลวงเนี่ยแล้วก็มันจะมีทะเลเนี่ยอยู่ข้างๆตลอดเลยนะครับเวลาวิ่งตรงก็เป็นหนึ่งในถนนที่สวยเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ใกล้ขนาดเลียบทะเลนะฮะแต่ว่าขี่เนี่ยเห็นทะเลโดยประมาณแล้วก็คุณกุ้งเนี่ย
อืม
เรื่องราวเขาก็มาจบแค่ที่ป้ายปัตตานีนะฮะว่ามาถึงที่ตอน 6 โมงเย็นเลยไม่รู้เลยว่าสรุปแกไปถึงเบตงหรือเปล่านะครับโดยประมาณแต่ก็ขอบคุณนะฮะเขาเขียนบรรยายมาได้สนุกมาก
ใช
ก็เป็น่ อัลบั้มภาพจากคุณกุ้งนะครับผม ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับประจำสัปดาห์นี้มี2คลิปวิดีโอแล้วก็ 2 อัลบั้มภาพนะครับก็ขอขอบคุณ
สองอัลบั้มภาพ
คุณ PJ Double Pat นะครับคุณชัยยาสุพีนะครับคุณนายนายนะครับแล้วก็คุณกุ้งกฤษดามากนะครับ
คุณ
จริงๆแล้วตอนนี้3สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราพาเพื่อนๆไปเที่ยวเหนือนะครับแล้วสัปดาห์นี้ก็ไป้ใต้นะครับผม
เที่ยวใต ใช่
ยังขาดเพื่อนๆจากทางอีสานนะครับซึ่งจริงอีสานเนี่ยก็มีพื้นที่เที่ยวเยอะมากเลยยังเห็นส่งกันมาน้อยมากเลยนะครับอีสานตะวันออกตะวันตกนะครับเรายังรอ การเดินทางที่น่าสนใจของเพื่อนๆอยู่ครับผม
ค่ะก็จริงๆแล้วก็ยังส่งคลิปทยอยกันเข้ามาได้เรื่อย
ใช่ อีกอันหนึ่งที่อยากฝากไว้นิดนึงครับตอนส่งเข้ามาครับไม่ว่าจะเป็นภาพหรือว่าวิดีโอก็แล้วแต่เนี่ย ช่วยเขียนคำบรรยายให้เรานิดนึงนะครับว่ามันคือสถานที่ไหนถนนอะไรนะครับหรือมีความประทับใจอะไรตรงนั้นเพราะว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยส่งมาแต่ภาพอย่างเดียวเลยเราไม่รู้จริงๆว่ามันคือที่ไหนบางทีมันสวยมากแต่ว่า
ๆหรือไฮไลท์น่าสนใจ
ไม่มีข้อมูลต่างๆ แล้วก็เลยรบกวนตรงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็แน่นอนนะคะส่งอย่างที่บอกว่าส่งเข้ามาได้เรื่อยๆก็สามารถส่งเข้ามาได้ที่อีเมล yamahajourneys@gmail.com ขึ้นตามลิงก์ด้านล่างนี้นะคะโดยสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Yamaha Riders Club Thailand ค่ะ
ครับ แล้วก็แค่ส่งเข้ามาใช่ไหมครับน้องแนท
ใช่ค่ะทุกคลิปนะคะทุกภาพทุกอัลบั้มหรือว่าคลิปวิดีโอเนี่ยจะได้รับของที่ระลึกจากทาง Yamaha และแน่นอนก็คือสติกเกอร์จากทางเราไปด้วยกันค่ะ
ครับ แล้วก็สำหรับ อัลบั้มภาพหรือคลิปวิดีโอที่ถูกนำมาแชร์ต่อนะครับ ก็จะมีเสื้อยืดนะครับผมสวยๆเนื้อผ้าดีๆอย่างนี้นะครับ ส่งกลับไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับผมครับ
ค่ะแล้วสำหรับทริปหน้าจะไปไหนก็อย่าลืมติดตามชมพวกเราในรายการ You Ride We Share ทุกวันพุธ1 ทุ่มตรงนะคะ
ครับ ชีวิตคนเรานะครับ ไม่ต้องมีในสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ แต่จงหาความสุขกับสิ่งที่มีครับ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ